สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่าเนสพอดแคสต์ครับ วันนี้เป็นวันที่ สอง แล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเวิร์กช็อปในวันแรกเกี่ยวกับ การทบทวนตัวเราเอง ซึ่งแน่นอนครับ วันนี้เป็นวันที่สอง เราจะพูดถึงเกี่ยวกับการตัดสินใจครับ หลายๆครั้งครับ เราอยากจะประสบความสำเร็จแต่เรากลัวการตัดสินใจ เรากลัวความผิดพลาด เรากลัวความล้มเหลว ซึ่งแน่นอนครับทุกๆการตัดสินใจของเรา มันจะมีผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ แบบดีและ แบบไม่ดีครับ ซึ่งแน่นอนไม่มีใครอยากได้รับผลลัพธ์ที่ไม่ดีหรอกครับ แต่แน่นอนวันนี้เราได้บทเรียนอะไรจากผลลัพธ์นั้น เช่นวันนี้เรามีคนรักคนหนึ่งครับ ที่อยากจะ สร้างชีวิตด้วย อยากจะอยู่กับเขา อยากจะสร้างครอบครัวกับเขา แต่แน่นอนครับ เราตัดสินใจ ที่จะทิ้งทุกอย่างไปกับเขา แต่เขากลับมาทิ้งเรา ซึ่งมันน่าเสียใจใช่ไหมครับ เราอาจจะรู้สึกว่าเราตัดสินใจผิดพลาด เราอาจจะรู้สึกว่าเราตัดสินใจไม่ดี เรารู้สึกว่าทำไมเราถึงตัดสินใจ อยากจะใช้ชีวิตกับคนคนนี้ แต่แน่นอนครับ ทุกๆการตัดสินใจของตัวเรา ทุกๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เราลองหาบทเรียนดูสิครับว่า บทเรียนเรื่องคนรักมันให้ข้อคิดอะไรกับเรา เราอาจจะกลับมารักตัวเองเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า กลับมาใส่ใจตัวเอง กลับมารักคนในครอบครัวของเราเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าครับ บทเรียนนี้มันเป็นบทเรียนอันล้ำค่าครับ มีทั้งเรื่องดีและไม่ดี ทุกอย่างประสบทุกอย่างในประสบการณ์ชีวิตของตัวเรา มันคือเรื่องราวที่สร้างบทเรียนให้กับตัวเราครับ ถ้าวันนี้พวกพี่ๆอยากตัดสินใจเป็นอย่างดี ข้อที่หนึ่งเลยครับ เราลองดูข้อมูลดูว่า ข้อมูลที่ตัวเรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ เช่นมีเพื่อนชวนทำธุรกิจครับ ก็ลองดูซิว่าธุรกิจนั้นมันน่าลงทุนไหม ธุรกิจนั้นมันมีโอกาสเติบโตหรือเปล่า ถ้ามันเป็นโอกาสตัดสินใจเลยครับ ข้อที่สอง ฟังเสียงของตัวเองครับ ว่าเราต้องการสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่า อยากมีสุขภาพดีไหม อยากจะมีเงินเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า ถ้าตอบว่าใช่ ตัดสินใจเลยครับ มันคือโอกาส ข้อที่สามครับ ลองสังเกต ผล เป้าหมายในระยะยาว ว่าถ้าเราไม่ตัดสินใจในเรื่องนี้ มันจะมีผลลัพธ์ในเชิงลบหรือเชิงบวกกับตัวเรามากน้อยขนาดไหน ผมยกตัวอย่างเลยครับ พี่ที่ทำงานผมตัดสินใจที่จะเลิกบุหรี่ มาสามปีแล้วครับ แต่เขาไม่สามารถเลิกบุหรี่ได้ เขาตัดสินใจที่ว่า หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เขาเลิก แต่เขากลับมาสูบหนักกว่าเดิม ผลสุดท้ายครับ เขาเพิ่งเสียชีวิตไป ซึ่งแน่นอนเขาไม่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของเขา เป็นผลมาจากเขาไม่กล้าตัดสินใจครับ อย่าลืมนะครับ ทุกๆการตัดสินใจไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี มันไม่มีการตัดสินใจไหนครับ ที่มันดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีการตัดสินใจไหนครับ ที่จะถูกใจเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ เราตัดสินใจถูกหรือตัดสินใจผิด อยู่ที่ว่าวันนี้เรามองหาบทเรียนนั้นแบบไหน ใครคิดว่าตัวเองสามารถตัดสินใจได้ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยครับ และพบกับผมในวันที่สาม จะเป็นเรื่องอะไร รอฟังเลยครับ ผมจ่าเนส สวัสดีครับ